พอดีเห็นมันอยู่ที่เดิมนานแล้วก็เลยงงว่าเออทำไมยังไม่ถึงเลย
อ๋อ ผมกำลังกลับรถนะครับพี่
ขึ้นด่วนบางนาไปใช่ปะพี่จะต้องไปลงตรง
ครับใช่
เขาเรียกว่าพี่ต้องวิ่งไปทางที่มันเป็นสาวรีย์แล้วมันตรงไปรัตนาธิเบศร์อะ
โจทย์เราก็คือลูกค้าต้องการของที่ไวแล้วก็ให้ขึ้นทางด่วน
งานขึ้นทางด่วน
แล้วก็จ่ายเงินให้มันก็จะมีเคสที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกให้ลูกค้าแล้วกัน การที่เราจะวิ่งงาน ลาล่ามูฟ เราต้องดู map นะครับ Google Map นะเราดูตรง3จุดด้านบนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะ ให้ทุกคนเข้าไปแล้วก็กดเข้ามาตัวเลือกเข้ามาตัวเลือก <laughs> ภาษาอีสานมาแล้ว ขอใบเสร็จด้วยนะครับ ด่านแรกที่ขึ้นบางนา50 บาทนะครับนี่เลยมีหลักฐานนะครับใครที่ดูแล้วเห็นโฆษณาขึ้นนะครับ ห้ามกดข้ามโฆษณานะห้ามนะครับห้ามเลย ดูโฆษณาไปเถอะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ช่องพวกผมได้มีรายได้นะครับเพื่อมีกำลังใจมาทำคลิปให้เพื่อนๆ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับมาถึงยังครับ
กำลังไปครับพี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อพอดีเห็นมันอยู่ที่เดิมนานแล้วก็เลยงงว่าเออทำไมยังไม่ถึงเลย
อ๋อ ผมกำลังกลับรถนะครับพี่
อ๋อ
ครับผมโทษทีนะครับพี่กำลังอยู่ครับครับ
พี่ พี่ขึ้นทางด่วนที่บางด่วนบางนาแล้วไปลงตรงงามวงวานเดอะมอลล์แถวแถวเดอะมอลล์งามวงวานอ่ะ มันจะพี่ไปถูกว่ามันจะเสียค่ารถประมาณ2ด่านอ่ะมันจะประมาณ70 บาทอ่ะ
70 บาทอ๋ออันนี้พี่จ่ายให้ใช่ไหมครับค่าทางด่วน
ใช่แต่ว่าพี่ต้องห้ามขึ้นผิดนะเพราะถ้าขึ้นผิดมันจะแพงพี่ต้องไปลง พี่ต้องสมมุติว่าพี่ขับขึ้นด่วนบางนาไปใช่ปะพี่จะต้องไปลงตรง
ครับใช่
เขาเรียกว่าพี่ต้องวิ่งไปทางที่มันเป็นสาวรีย์แล้วมันตรงไปรัตนาธิเบศร์อ่ะ มันจะผ่านบางซื่ออ่ะ มันจะเสียแค่2ด่าน
อ๋อ ครับพี่
ด่านตรงลงไปเมืองทองอ่ะ
อ๋อครับ
เออมันจะเสียแค่นั้นแต่ถ้าพี่ขึ้นผิดอ่ะมันจะเสียหลายด่าน
มันจะเสียเท่าไหร่พี่ถ้าผิด
มันจะเสียประมาณ70ถ้าเกิดไปถูกอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าผิดอ่ะ100อ่ะ
ถ้าผิดจะประมาณเพิ่มอีกด่านหนึ่งอ่ะประมาณร้อยกว่าบาท
อ๋อ โอเคครับ
120อะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าพี่รีบใช้ใช่ไหมครับของ ใช่ไหมครับถูกต้องไหม
รีบใช้ใช่
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมเร่งให้ครับพี่ครับครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาแล้วครับทุกคน เอาแล้วทุกคน
เนี่ยดีแล้วเจอคนจริงสักที
เอาว่ะ
คนที่แบบว่าเขาตัวเองชอบลีลาไงเวลาแบบจะไปรับของเงี้ย
ชัดเจน
เจอคนแบบเนี้ยสักทีก็เราดีใจจริง
เอาเรื่องทุกคน ลูกค้า
ๆอยู่ที่เดิมอยู่นั่นแหละ
<coughs> เร่งครับ เอาก็รีบอยู่ยังไง ลูกค้าเร่งนะครับพอดีเราไอ้นี่อยู่ไงพอดีเรา
ลีลา ออกจากตัวอาคาร
ใช่
เด็กก็บอกสิรถผมจอดไว้อยู่ชั้น7พอดีผมต้องวน วนลงไปข้างล่างเงี้ย
ไม่เราจะไปบอกเขางั้นไม่ได้ดิเพราะว่าเราอ่ะต้องพร้อมตลอดเวลา
อ๋อ
อันนี้คือเราต้องสร้างความเชื่อถือให้ลูกค้าว่า เขาก็จะรอของปกติก็ไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้หรอกครับ
แต่ว่าก็ รับงานซ้อนไม่ได้แล้วนะเนี่ยเพราะว่าต้องขึ้นทางด่วน
ไม่ได้นะ ปกติอ่ะ ลูกค้าเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้หรอกครับเขาจะไม่ดูหรอกว่าเราอยู่ไหนแต่ด้วยที่ลูกค้าอาจจะต้องการของด่วนก็เป็นเคสแรกของผมนะ ถือว่าเป็นเคสแรกเลยว่าแบบลูกค้าต้องการของด่วนจนต้องโทรมาแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของเรา
นี่เราแวะไหนแบบเนี้ยเราแวะไหนไม่ได้นะ
ไม่ได้นะทุกคนต้องรีบนะครับ
เพราะเขาดูเราตลอด
ใช่ก็จะมี แบบด่วนๆนะครับก็ให้ค่าทางด่วนแล้วกันนะครับก็ถือว่าเราทำเวลาได้แล้วกันงานนี้นะครับ ส่วนเรื่องทางด่วนนี่ผม อยากลังเลอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน โอเคครับ
แต่ว่าต้องกดแมปไปที่ทางด่วนใช่ปะ
ใช่นี่แหละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เออ
วิธีการกดแล้วกันเดี๋ยวผมจะแค่บอกแล้วกันแต่ไม่อาจจะไม่ทำเป็นวิดีโอให้เห็นว่าหน้านี้หน้านี้นะครับแต่ทุกคนลองทำตามดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงป่ะนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับเราได้เคสตัวอย่างอีกเคสหนึ่งแล้วกันว่าการใช้แมปนะครับว่ามันจะแม่นยำมากน้อยเพียงใดนะครับ
เอา
โจทย์เราก็คือลูกค้าต้องการของที่ไวแล้วก็ให้ขึ้นทางด่วน
อะไรนะ งานขึ้นทางด่วน
แล้วก็จ่ายเงินให้ อันนี้ จะเขาเรียกว่าง่ายสำหรับเราจะเป็นผลดีสำหรับเรา เพราะเราไม่ต้องวิ่งข้างล่างเราไม่ต้องกลัวรถติดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำมีโจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าอยากจ่ายแค่2ด่านถ้าเมื่อไหร่คุณขึ้นพลาดนะครับ คุณต้องจ่ายเอง
ไม่มีเข้าเนื้อ
ใช่ ประมาณนี้นะครับช่วงระหว่างทางเดี๋ยว เรา ค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าเราจะมีสาระน่ารู้อะไรเกี่ยวกับ ลาล่ามูฟแล้วกันนะครับขับไปเล่าไปนะครับเดี๋ยวช่วงระหว่างนี้เราดูด้านหน้าแล้วกัน นะครับ เงินตรงนี้เหรอ
อืม ตรงไปสุดทาง
โทรหาลูกค้าดีกว่าปะซอยไหนดีแล้วผมโทรหาลูกค้านะมันชอบเป็นอย่างเงี้ยครับรปภ.นี้มั่วๆแบบรีบๆนะ
อืม
เป็นตลอดเลยผมเห็นหลายครั้งละแบบเราไม่ใช่คนพื้นที่แทนที่จะบอกว่าพี่ตรงไปนะ คือแบบพูดแบบปุ๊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 บ ผมเห็นหลายครั้งละ
เบอร์ในแชทปะ
โอ้ไม่ใช่ละ เบอร์พี่คนนี้ดีกว่าที่เขาโทรมา
อืม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ พี่พอดีผมเข้ามาในหมู่บ้านอยู่ซอยไหนอยู่ซอยไหนครับพี่
ตรงไป เข้าประตูป้อมยามมาตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายแรก
ครับ
เสียซ้ายแรกปุ๊บตรงมาเจอวงเวียนซ้ายแรก จะเป็นซอยตันจะเป็นบ้านที่แต่งฮาโลวีนเยอะๆอะ
ซอยตันต้องตรงยาวไปเลยใช่ไหมพี่
ตรงไม่ยาวตรงแต่มันคือตรงจากป้อมมามันจะมีขวากับตรงอ่ะตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซ้ายแรกเลยจะเห็นเจอลูกระนาดแล้วเลี้ยวเลย
อืม
เจอลูกระนาดแรกแล้วเลี้ยวเลย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวปุ๊บตรงมาเจอวงเวียนแล้วก็เลี้ยวเลยซอย3/1
แล้ว 3/1
อืม
ตอนนี้ผมอยู่3/1บ้านเลขที่เท่าไหร่นะพี่
38
สาม
นี่มัน 1/3
อันนี้ 1/3อ๋อมันต้อง1/3เหรอเราเลยมาแล้วเหรอ
ไม่1/3ยังไม่ถึงพี่ตรงเข้ามาแล้วพี่เลี้ยวซ้ายแรกหรือเปล่า
ถึงไม่ถึง
ใช่ซอยแรก
ใช่ครับพี่
พี่ตรงเลยซอยนั้นมาอีกลอยซอยนั้นไม่เจอวงเวียนเราก็เลี้ยวซ้ายแรก
แสดงว่าวงเวียนตอนแรกมันวงเวียนเล็ก เดี๋ยวเป็น
พี่โทรหาเบอร์ที่ผมให้ไปอ่ะดูในแชทนะลองคุยกับเขาสวัสดีครับ
ครับครับครับ แล้วทุกคน
หรือว่าไม่ใช่ซอยนี้วะ อ๋อนี่ไง
นี่ นี่วงเวียนอันนั้นมันไม่ใช่วงเวียนเหรอ
อ๋อเตงไม่ได้โทรเข้าเบอร์ในแชทเหรอ
ไม่เห็นพี่เขาโทรมาไงเบอร์นั้นไงเขาดูความ นี่ปะแล้วก็เลี้ยวซ้ายปะ
อืม
เนี่ยฮาโลวีนฮาโลวีนนี่แหละอันนี้แหละ บ้านหลังนี้แหละ โอเคถึงแล้วครับ
กลับรถไหม
กลับอยู่ โทรหาก่อน
บ้านดีเจ 99
รับของก่อน แล้วเราโทรหาลูกค้านะครับ ทำไมเขาไม่ให้เบอร์คนนี้มาตั้งแต่แรกนะ ในแชท
เริ่มมาไล่แล้วเริ่มมาไล่แล้ว
นี่ไงคนนี้ด้วย
ใช่เหรอ
สวัสดีครับพี่ผมมารับของครับ เอา
เอารถพี่อัพเลยเหรอ
อ๋อพอดีผม เอาเปิดประตู
นี่บ้านอะไรนะ98/38
38
ครับโอเคครับ
อ๋อถุงเดียวนะคะ
น้องเดียวแล้วก็ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
ได้ครับพี่
ค่ะ
ทำไมเขาเรียกรถยนต์
เขาเรียกรถเก๋งค่ะ
รถเก๋งแหละแต่ผมมองเห็น ผมสามารถรับงานรถเก๋งได้ครับโอเคครับขอบคุณครับพี่
รับงานได้ ค่ะ อ่ะ
เลยนะ
เอากลับรถตรงนี้ก็ได
โอ้เคนะครับทำไปดูกัน อันนี้นะครับ
เฮ้ย
เป็นของนะครับที่เรารับน่าจะเป็นของหรูมากนะครับของมีแบรนด์นะผมว่า
ว่าทำไมเสียงเข้มจัง
โอ เคครับ ประมาณนี้หลุยวิตตองนะครับหลุยวิตตองนะครับทุกคนรู้ไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน คงหลุยวิตตองนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยว เราก็จะขับรถไปส่งของ นะครับ
อุ้ย ถือกระเป๋าเลยขอโทษค่ะ
ช่วงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่วงสำหรับเล่าเขาเรียกว่าเล่าไปขับไปนะครับวันนี้เราก็จะเป็นเข้าในหัวข้อ ค่าทางด่วนแล้วกันในเมื่องานนี้มันเป็นเกี่ยวกับค่าทางด่วนนะครับ ผมก็จะเห็นFC นะครับคอมเมนต์ในใต้คลิปผมนะครับหรือแบบทักแชทส่วนตัว มาที่ผมให้ไลน์ไว้นะครับผมเผื่อใคร ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับฝากไปดูคลิปนะครับผมก็จะมารวบรวมรวบรัดตัดตอนนะครับในคลิปนี้เลยนะครับว่าทางด่วนนะครับเราจะขึ้นในกรณียังไงนะครับ เช่นกรณีนี้นะครับผมได้รับโจทย์มา ลูกค้าจ่ายให้โอเคเราจบนะครับมันก็จะมีเคสที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกให้ลูกค้าแล้วกันส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะไม่ยอมจ่ายหรอก นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเส้นทางที่เราจะไปรถค่อนข้างติดแล้วก็ การจราจรตรงนั้นนะครับผมมันต้องขึ้นทางด่วนถึงจะไวอย่างนี้ นะครับไม่เกี่ยวกับลูกค้าที่เรียกราคาประหยัดนะ เป็นกรณีส่งของแบบ ทันที ปกติหรือแบบเร่งด่วนนะครับ คำว่าเร่งด่วนก็คือลูกค้าอยากได้ของไวนะครับแล้วลูกค้าสมมติบังเอิญนะครับเราอยู่แถวบางนานะครับลูกค้าให้ไปส่งแถว ปทุมธานีนะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3-4 โมงแล้วรถมันค่อนข้างเริ่มติดแล้วนะครับ ช่วงนี้แหละเราก็โทรช่วงที่เรารับงานเสร็จเราก็โทรหาลูกค้าเลยว่า เห็นลูกค้าใช้บริการส่งของ แบบเร่งด่วนหรือปกติคุณลูกค้า ให้ผมขึ้นทางด่วนไหมอันนี้ก็เป็นทางเลือกให้สำหรับลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าจะจ่ายค่าทางด่วนไหม โดยส่วนใหญ่นะครับลูกค้าถ้าเป็นการเรียกใช้บริการแบบเร่งด่วนหรือปกติ ลูกค้าเขาจะยอมจ่ายเขาจะถามว่า ค่าทางด่วนเท่าไหร่ หรือ สามารถเอาบิลมาเบิกได้เลย อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เล่าไปขับไปในวันนี้นะครับ <laughs> มีอะไรเสริมไหมครับเกี่ยวกับทางด่วนทางเดิน
มาโยนให้อย่างนี้อีกแล้ว
เผื่อมีไหมเผื่อมีแบบเราจะขอค่าทางด่วนกับลูกค้ายังไงหรือ จะมีอะไรที่แบบ เราพอจะเป็นไปได้บ้างเกี่ยวกับทางด่วนหรือจะอธิบายสำหรับคนไม่เข้าใจ นะครับ มีไหมถ้าไม่มีก็จะมีอีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับก่อนไปนะครับก่อนที่เราจะไปส่งของ
เรา อยากเตือนว่าระวังทางด่วนตรงดินแดงเนี่ยให้ดีแล้วกัน
อ๋อระวัง ช่วงเขาเรียกว่าช่วงต่อ ระหว่างเส้นทางทางด่วนผมโดนมาแล้วหนักๆนะครับ
เป็นซึมเศร้าได้เลยนะตรงนั้นน่ะ
คืออย่างนี้
ส่งเค้ก200โดนทางด่วนไป100 กว่าบาท
ใช่คืออย่างนี้เราด้วยที่เราไม่ชำนาญในพื้นที่ขึ้นทางด่วนเราไม่ค่อยได้ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเราขับอาชีพลาล่ามูฟนะครับเราลดต้นทุนก็คือเราจะไม่ขึ้นทางด่วนเราจะไม่ยอมจ่ายเอง ถ้าลูกค้าไม่ระบุให้ขึ้นทางด่วนนะครับ มันก็จะมีแบบ <laughs> แบบเราไม่ได้ขับบ่อยเราไม่ขึ้นทางด่วนแล้วเราไปขึ้นแล้วมันแบบ เรียบร้อยนะครับแบบโดนต่อ2ต่ออย่างเงี้ยกลายเป็นแบบงานนั้นขาดทุนหรือแบบเท่าทุนเลยอย่างเงี้ย นะครับมันก็อาจจะแบบ ไม่อยากให้ขึ้นทางด่วนนะครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการขึ้นทางด่วนที่ต้องระมัดระวังเรื่องที่ผมทำให้ดูนั่นแหละ นะครับว่าการที่เราจะวิ่งงานลาล่ามูฟเราต้องดู map นะครับ Google Map นะเราดูตรง3จุดด้านบนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะ ให้ทุกคนเข้าไปแล้วก็กดเข้ามาตัวเลือกคำว่าตัวเลือก <laughs> ภาษาอีสานมาแล้วนะครับนั่นแหละทุกคนก็ลองทำดูมันจะมีหลีกเลี่ยงทางหลวงหลีกเลี่ยง ทางเรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยงหมดแหละนะครับแล้วกดเหมือนแบบเปิดให้หมดอะว่าเราหลีกเลี่ยง แต่ไม่ต้องหลีกเลี่ยงทางหลวงนะงั้นเราวิ่งไม่ได้เราวิ่งชนบทอย่างเดียวนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมก็หัวข้อนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้แล้วนะครับช่วงนี้เราก็ ไปดูแล้วกัน
น่าสนให้ทุกคนติดตามไว้นะว่าลูกค้าเขาบอก
ตอน
โจทย์ของงานนี้ก็คือเขาจ่ายทางด่วนแค่2ด่าน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา
มันมี 3 ด่านเขาว่า
ขับพลาด เขาบอกว่าถ้าพลาดไปเกิน1ด่านนะเขาไม่จ่ายนะเออ
ผมยังไม่รู้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไง
มาดูกันว่าไปนนทบุรี
เราจะมันต้องขึ้นทางไหนผมยังไม่รู้เลยผมก็ไปตาม
เราจะพลาดหรือเปล่า
GPS อ่ะ มันมี2ทางอ่ะ ประมาณนี้ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปเดี๋ยวเรา ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจดีกว่า <laughs> ขอไปเสร็จด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อัปเดตคุณผู้ชมนะครับ โจทย์นะครับลูกค้าว่าไงนะ2ด่าน
ทางด่วน2ด่าน70
เรานะครับ
เราทำได้ 2ด่าน60
2 ด่าน 2ด่าน60แสดงว่าเราเกิน กันเรียกว่า ลูกค้าต้องการแค่70นะเราจัดไปแค่60นะแสดงว่า
เราทำถูกเราทำราคาถูกหรือเรา
ทำถูก
อาจจะลงหรือขึ้นทางด่วนผิดหรือเปล่าไม่รู้
แต่ด่านสุดท้ายอ่ะ ก่อนลงงามวงวานอ่ะมันแค่10 บาทนะ ด่านแรกที่ขึ้นบางนา50 บาทนะครับนี่เลยมีหลักฐานนะครับประมาณนี้นะครับ ถือว่า เขาเรียกว่าคอนเทนต์วันนี้นะสำเร็จนะในการทำงานนะครับส่วนในส่วนที่มัน พูดไปที่มันมีประโยชน์ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายตอนที่ผมกำลังไปส่งของให้ลูกค้าแล้วกันนะครับคลิปนี้น่าจะ ไม่ยาวมากนะครับคิดว่านะครับ ใครที่ดูแล้วเห็นโฆษณาขึ้นนะครับ ห้ามกดข้ามโฆษณานะห้ามนะครับห้ามเลย ดูโฆษณาไปเถอะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ช่องพวกผมได้มีรายได้นะครับเพื่อมีกำลังใจมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค
แล้วไปงานถัดไปอย่าลืมเอาทางด่วนออกนะ
ส่งตรงไหนดีเนาะ ชั้นหนึ่งเหรอ
อืม โอ้มันอยู่โซนนู้นนี่อันนี้ที่จอดรถ
ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังหา ที่จอดรถนะเซ็นทรัลเวสเกตนะครับอยู่ตรง แถวรัตนาธิเบศร์นะ ทุกคน ต้องขึ้นไปจอดรถก่อนนะ ชั้นหนึ่งนี่แหละ ของมันเป็นกระเป๋ามันไม่ยากหรอกครับ ตกใจนึกว่ามีอะไร นี่นะครับ หลุย ลุยวิตตอง ทางไหนดี ต้องลงข้างล่างปะ น่าจะข้างล่างเขาเดินฝั่งนี้ นี่ไงร้านชื่ออะไรนะ เขาเข้าอ่ะ เอาเข้าเดินเข้าเลยเดินเข้าเดินจะได้ดูดีกว่า ครับ ลุยวิตตอง ลุยวิตตองนะทุกคน หลายบาทอยู่
เนี่ย GPS
CPS อ่ะ โทรหาพี่เขาว่าหรือเดินไปหาเลย
ข้างๆสินี่ร้านนี้ ร้านสีขาว
สวัสดีครับ เอาของมาส่งครับ ใช่ไหมครับ อันนี้เก็บค่าทางด่วนยังไงครับ
เออ
พี่ถึงโทรหาแก
เขาไม่ได้จ่ายไปเหรอคะค่าทางด่วน แป๊บนึง
ผู้ที่ผู้ชายอะครับ
เออเท่าไหร่คะ
หรือต้อง 60 บาทครับ แกบอกให้ขึ้นค่าทางด่วนแกว่ามาเก็บ ที่เขา
เอาเก็บที่หนู
อ๋อเก็บที่พี่ใช่ไหมครับอันนี้ค่าทางด่วน
หนูไม่รู้เรื่องเลย
แกบอกว่ารีบมากเลย
พอถ่ายรูป
เออ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปของ
โอเค
เดี๋ยวมี หนูต้องโอนอ่ะหนูไม่มีสดอ่ะ
ได้ครับพี่โอนก็ได้ครับ พอดีค่าขนส่งเป็นเครดิตเขาจ่ายให้แล้วครับ
ค่ะ เลขบัญชีค่ะ
สแกนหน่อยก็ได้ครับ
สแกน เรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ได้เท่าไหร่นะ งานนี้บอกคุณผู้ชมเลยเด้อ พูดตรงนี้เลยก็ได้
345 บาท
โอ้ได้ค่าน้ำมันแล้วทุกคนไป เดินไปทุกคน นี่แหละครับ อะไรนะ ห้องน้ำฝั่งนี้นี่ไง